จีบเจแอนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวนะคะ มาทำงาน <laughs> มาทำงานนะคะที่ สังขบุรีนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิว ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพม่ามั้ง <coughs> นี่ค่ะ ฝั่งนู้นพม่าใช่ไหมป๊า นู่นพม่า แม่ล้าพม่านั่น ตรงนู้นสะพานมอญนะคะ ม่อนน่ะละม่อนพม่านะมั้ง ครับ <coughs> จุดชมวิวนะคะ ระหว่างรอลูกค้า ลูกค้าก็ให้มานอนนะคะ นอนที่ บาร์ ฮะ เอียง เบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นมึงเนี่ยหมองอยู่หมองเศร้าเขาเบิ่งแม่ นั่นเด้หมองอยู่หมองเศร้าเขาได้นี่
เออ
อ๋อตอนนี้ตก
พม่าแม่นบ่เนี่ย
แม่น นี่แหละพี่น้องหมองอยู่หมองเศร้าเขาเจ้า นี่หมองอยู่หมองเศร้าเขา เออเขาเจ้าเอา
อลิส กด
อยู่ปีเลาะนู่นเย็น อ้าว ทำไมเขาอยู่ในแบบ เขาอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่ครับนี่เพราะมันมีถัง มีดูนู่นสิ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนกันยืน one one two three one two
นี่เข้ามากางเต็นท์เนี่ย
ก๊อบก๊อบ เอาไทย
ฮัลโหล
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ไหนๆก็มาละ
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูชาวบ้านเขาอยู่นะคะ
เธอจะไปสะพานมอญเลยไหม
ไปอยู่
ไปเลยไหมไม่ถ้าถ้าเธอไปเธอ
ไปเลยแป๊บนึง
เธอต้องขับรถวน
เออไปแป๊บเดียวสองนาทีเอง นี่ค่ะ เราลงลงลงไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ จะพาไปดูการการใช้ชีวิตของพม่าชาวมอญเขาอยู่กันนะคะ บ้านเฮาน่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ให้ข่อยมาอยู่นำ <coughs> น้ำน้ำเนิ่มข่อยบ่อยู่เด้อค่ะข่อยว่ายน้ำบ่เป็นนะคะ นั่นค่ะ เขามากางเต็นท์นอน อุ๊ย ดีอะ น่าอยู่มาก
เวลานั่งนั่งเรือ
เดี๋ยวใส่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดู การใช้การเขาใช้ชีวิตอยู่นะคะ เบิ่งพี่น้อง
กระเป๋ามีไหน
อยู่ในรถ
อยู่ในรถครับ
ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานมอญนะคะ สะพานมอญ
วันนี้มาที่ไหนครับ
เบิ่งแม่ แต่ว่าตะลิโตนมาสะพอพิสาแล้วว่าเขาอยู่ลำบากเนาะ
สะพานมอ
นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย คนมอญเขาอยู่กันในน้ำ มันคือบ่เห็นมันคือบ่อันนี้ไปวะ
ว่าอยู่ทำไมคนมอญเขาว่ายน้ำเก่ง
เนี่ยแหละดูสิว่าเขาลำบากขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง
เอาเปิดกล้อง
เปิดกล้องถ่ายอีเมียเนี่ยดิ <coughs> อากาศเย็นนะคะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวพาไปสะพานมอญ
นี่ ไปสะพานมอญ
นี่ค่ะ อันนี้แม่น้ำอะไรนะเนี่ย
แม่น้ำสังขละบุรี มันจะเป็นแม่น้ำสังขละบุรี
นี่แหละ ดูชาวมอญเขาอยู่
กว้างใหญ่ไพศาล
เออเป็นสะพานอะไรเนี่ยดีจังเลย
สะพานมอ
ไม่ใช่นี่แหละ อันนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรเนี่ย
ป้าอันนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรครับ
ธรรมชาติมาก เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง เนี่ยดูดูเขากางเต็นท์นอนอุ้ยน่านอนมากเลยเนี่ย
มาจะครั้งต่อไปถ้ามาเอาเต็นท์มาอีกดีกว่า
บอไม่เอาเด้อยาน
ทำไมอะมิโอ้โหโคตรเมา
มันเย็นมากเขาตกปลานะเนี่ย เขามาตกปลา
เฮ้ยเอาเบ็ดมาพอดีเลย แต่ไม่ได้อยู่ในรถ อยู่ในรถ
ดูเด็กว่ายน้ำดูเด็ก
ไหน
นี่ไงพาเด็กน้อยว่ายน้ำนี่เขานั่งเรือกันเฉยเลยเขาไม่เห็นกลัว
ไม่ เขาไม่ได้ว่ายน้ำนี่เขา
นู่นฝั่งนู้นเป็นฝั่งมอญ พม่า
อิจฉาคนมออย่างหนึ่งได้อยู่ใกล้น้ำลง
เอ้ยไม่เอาแล้วค่ะกลัว
ลงเอ้ย
กลัวค่ะ
ลงเล่นน้ำได้ตลอดเวลา
กลัวค่ะ ไม่เอาเด้อค่ะ นู่นเขามีเรือมีอะไร โอ้ย อยู่กันขวนตุ่มตุ่มเลย มีหอยอยู่ในน้ำนะคะพี่น้องในมึงดูดิอลิส ดู ชาวบ้านนั่นน่ะ เรือ โอเค ท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจแอนจะไปนู่น เดี๋ยวจะพาไปสะพานมอญโอ้โหเดี๋ยวจะพาเป็นยางเหรียญสะพานมอญนะคะเนาะ ใช้เวลาจากที่นี่ไปนะคะ ประมาณ กี่นาทีนะ
อ่า
สองนาที สองนาทีนะคะ จากที่นี่ไปนะสองนาที สองนาทีก็หอดแล้วนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ วิธีการคนมอญเขาอยู่บ้าน อยู่ในน้ำอยู่ในหนังอยู่สินะพี่น้อง ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ โอเคท้ายคลิปนี้ขอให้พ่อพ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อเดี๋ยวพะเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูนะคะสะพานมอญเนาะพาไปเดินเที่ยวสะพานมอญค่ะสะพานมอญ